สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ บทที่ 3 เรื่องเวลา วันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายแล้วที่เราจะทำกันในบทนี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้า 93 มี 2 ข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 3 นะคะ จะต่อเนื่องจากหน้า 92 เมื่อวาน เราทำข้อ 1 ข้อ 2 นะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเนาะ เราทำข้อ 1 กับข้อ 2 ไปแล้ว วันนี้จะเป็นข้อ 3 กับข้อ 4 ในหน้า 93 ซึ่งข้อ 3 เนี่ย จะคล้ายกับข้อ 1 ในหน้า 92 เลยนะคะ คล้ายกันเลยนะคะเรามาดูโจทย์ค่ะ ขุนออกเดินทางไปต่างจังหวัดใช้เวลา 4 ชั่วโมง 50 นาที ถ้าเราออกเดินทางเวลา 8:10 นาทีขุนเดินทางถึงจุดหมายเวลาใด โจทย์ถามว่าขุนเดินทางถึงจุดหมายเวลาใด เริ่มเดินทางเวลา 8:10 นาทีเดินทางไปอีก 4 ชั่วโมง 50 นาที ถึง จุดหมาย เวลาเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงกว่า 8:10 นาทีนะคะ ต้องเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ปัญหาข้อนี้แก้ปัญหาโดยวิธีการบวกนะคะ การบวกเอาเลขอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะคะ แต่ให้ เพื่อความสะดวกนะคะ ให้นักเรียนเอาเลขมากตั้งนะคะ อันนี้จะขึ้นอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะคะข้อที่ 1 ไม่ใช่ข้อที่ 1 บรรทัดที่ 1 เขียนอะไรคะ ขุนใช้เวลาเดินทางไปต่างจังหวัด ใช้เวลา 4 ชั่วโมงครูตัดคำว่าใช้เวลาออกนักเรียนอยู่นี่นะคะขุนใช้เวลาเดินทางไปต่างจังหวัด 4 ชั่วโมง 50 นาทีนะคะ เป็นบรรทัดที่ 1 อยู่ตรงนี้นะคะ แปลงโจทย์นิดนึงนะคะหรือนักเรียนจะเขียนตามนี้เลยก็ได้นะคะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 ถ้าเริ่มออกเดินทางเวลา 8:10 นาทีนี่นะคะ 8:10 นาที เก็บเป็นบรรทัดที่ 2 อย่าลืมบรรทัดที่ 2 นะคะ ขีดเส้น 1 เส้นตามด้วยเครื่องหมาย บวกหรือลบคะ เครื่องหมายบวกนะคะบวกกันค่ะ ก่อนจะไปบวกเนาะมาดูบรรทัดที่ 3 ตรงนี้เราจะเขียนว่าอะไรคะ ก็เขียนในสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร ขุนเดินทางถึงจุดหมายเวลาใดคำว่าใดไม่ต้องเขียนนะคะ เหมือนกับ บรรทัดที่เป็นคำตอบเลยนะคะ ขุนเดินทางถึง คุณลืมแก้มาจากข้อ 1 ไม่เป็นไรเนาะเอาตรงนี้เนาะ นี่นักเรียนดูจากตรงนี้นะ ขุนเดินทางถึงจุดหมาย ขุนเดินทางถึงจุดหมายเวลาคุณลืมแก้ตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่นะ เอามาจากตรงนี้นะ จะเหมือนกัน ขุนเดินทางถึงจุดหมายเวลา อะไรนักเรียนก็บวกกันนะคะบวกกันค่ะ0บวก0ได้0นะคะ1บวก5บวก1ได้6ก็ใส่6ถัดไปเจอจุดใส่จุดก่อนนะคะต่อไป4บวก8ก็เป็น12นะคะใส่หมดเลยไม่มีทดนะคะเพราะไม่มีเลขที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ใส่ทั้ง2ตัวเลยเพราะฉะนั้นขุนเดินทางถึงจุดหมายเวลา 12:60 น.ใช่ไหมคะ12 นาฬิกามีหรือไหมคะ มีไหมคะ มีนะคะคือเวลาอะไรคะหรือคืออะไร ก็คือตรงนี้นะคะเปลี่ยน60 นาที60 นาทีทำให้เป็น1ชั่วโมงได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะเพราะว่า1ชั่วโมงมี60 นาทีครูย้ำทุกข้อเลยนะคะที่มีการหรือนะคะ1ชั่วโมงมี60 นาทีเพราะฉะนั้น60 นาทีตรงนี้ทำให้เป็นชั่วโมงได้ไหมคะ ได้เพราะฉะนั้น60เอาออกไป60เพื่อปรับเป็นชั่วโมงก็เหลือ0ใช่ไหมคะก็ใส่0 2ตัวก็ได้นะคะ ถัดไป แล้ว1ทดบนเลข2 1มาจากไหน1คือการแปลง60 นาทีให้เป็นชั่วโมงก็ได้1ชั่วโมงนะคะแล้วก็1มาทดในหลัก ในหน่วยที่เป็นชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้12บวกกับ1ก็จะได้13ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ขุน เดินทางถึงจุดหมายเวลา ใดคะ13 นาฬิกานะคะ 13.00 น.ก็คือ13 นาฬิกานะคะข้อ3ก็เสร็จไปเรียบร้อยลักษณะคล้ายๆกับข้อ1นะคะแต่ง่ายกว่าข้อ1นิดนึงที่ว่า ตรงนี้ข้างหน้าไม่เกิน24ชั่วโมงนักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะง่ายกว่าข้อ1นิดนึง ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูต่อในข้อที่4นะคะ ข้อ4บัวใช้เวลาสอบ2ชั่วโมง30นาที สอบเสร็จเวลา 15:30 น.ใบบัวเริ่มสอบเวลาใด เริ่มสอบเวลาใดสอบเสร็จเวลา 15:30 น.เริ่มสอบเวลาก็ต้องเริ่มก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะหาก็คือ เวลาต้องน้อยกว่า 15:30 น.ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็แก้ปัญหาโดยวิธีการ ลบนะคะข้อนี้จะมีความเหมือนหรือคล้ายกับข้อที่2ในหน้า92นะคะ บรรทัดแรกเขียนอะไรดีคะ นักเรียนต้องสังเกตนะคะ อย่าลืมว่า โจทย์ข้อไหนที่แก้ปัญหาด้วยการลบ นักเรียนต้องนำเลขมากตั้งนะคะ เลขมาก เลขไหนมากกว่าคะ2ชั่วโมง30นาทีหรือ 15นาฬิกา30นาที ก็คือสอบเสร็จเวลา 15นาฬิกา30นาทีนะคะ มากกว่าก็ต้องเอาตัวนี้ตั้ง ก็จะเป็นใบบัวสอบเสร็จเวลา 15นาฬิกา30นาทีเป็นบรรทัดแรกนะคะ เป็นตัวตั้ง บรรทัดที่2ก็ตรงนี้เลย ใบบัวใช้เวลาในการสอบ 2ชั่วโมง30นาที นึกว่าลืมใส่ชั่วโมงอีกแล้ว2ชั่วโมง30นาทีนะคะชมจุดนะคะ เป็นบรรทัดที่2ก็อย่าลืมขีดเส้นใต้1เส้นตามด้วยเครื่องหมาย ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็การลบนั่นเอง ถัดไปบรรทัดที่3ตรงไหนคะ ข้อความข้างหน้าเขียนอะไรดีคะ ก็ใบบัวเริ่มสอบเวลา ก็จะเหมือนกับคำตอบตรงนี้นะคะ ใบบัวเริ่มสอบเวลา เวลาอะไรเราไปหาคำตอบกันค่ะ ลบกันนะคะ0ลบ0ได้ อะไรคะ ได้0ต่อไป3ลบ3ก็ได้0นะคะ ก็ใส่0ถัดไปเจอจุดใส่จุดก่อน อย่าข้ามจุดไปนะคะเด็กๆลบกันต่อค่ะ5ลบกับ2ได้3นะคะ ได้3 1ไม่ได้ลบกับอะไรก็ดึงลงมาคู่กัน เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรคะ ใบบัวเริ่มสอบเวลา 13 นาฬิกา คำตอบเหมือนข้อ3เลยหรือเปล่าคะเนี่ย เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้ไม่มีหรือนะ ข้อนี้จะง่าย ข้อ2ข้อ4นี่จะง่าย ใบบัวเริ่มสอบเวลา 13 นาฬิกาเป็นคำตอบของข้อ4นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยของหน้า 93 นะคะ นักเรียนสงสัยตรงไหนยังไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะคะ ได้ทุกคลิปเลยนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปติดตามครูในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ นักเรียน ย้อนทำ เมื่อมีเวลาว่างนักเรียนว่างช่วงไหนทำ ช่วงนั้นได้เลยนะคะ โดย ย้อนคลิปครูใน YouTube นะคะ แต่ครูก็อยากให้นักเรียนได้ลองฝึกทำก่อน ถ้าทำไม่ได้จริงๆ นักเรียนก็ ดูคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ